อันนี้วงมาเองเนี่ย
ป่านนี้นี่
บอลชมพูเนี่ย
ดอนชมพูนี่มีแต่รุ่นบ้าน
โอ้ เล่นมาตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย
เข้าสมัยพศสิบหกแล้วนะปะเกเป็นยังไง
ถามจริง เนี่ย
เออสิบหก
โอ้ตอนนี้ใจลุงเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบ
เนี่ย
หัวหน้าที่แปดสิบแล้วหัวหน้า
<laughs> คนไหนคนไหนที่นี่นี่ไหมนี่นี่คนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าอยู่คนหนึ่งนี่นี่นี่
นี่ นี่
โคตกแต่แรกเลยรองเฉลิม
ลองเฉลิม
อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว
เจ็ดสิบห้าโอ้
ของกันแล้วยังพากันแบบเป็นพันๆ
เนี่ย
ก็มีแต่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเลย
เนี่ยนบอสมชายใช่ไหม
เออ
เนี่ยเออเขาท่าเขาท่าดี
ขอก็รีบขอ โอเค อยากขอก็รีบขอ
จะขอก็รีบขอแน่หรือ ยังไหวนี่ลุง ยังจำได้เนี่ยพอเป็นไงยังจำได้เนี่ย คอร์ดเคยยังจำได้อยู่เนี่ย
โอ้ยมันมันก็หมดที่ลืมหมดแล้ว
<laughs> โอ้เก่งเก่งเก่งเนาะ <laughs> ตอนนี้เท่าไรลุงอยู่เท่าไร
เจ็ด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ก็ถ้าไปซ้อมกันนั่นตอนไหน ก็คือ
ก็
สองสามวันแล้วเนี่ยหรือยังไงเป็นอาทิตย์แล้ว
ก็เล่นมโหรีมาเรื่อยๆ
เนี่ย
อ่าเล่นมาเล่นมโหรีก็เอามาเรื่อยๆ
มาคนบ้านดอนชมพูหรือมาก็อื่นหรือมารวมๆกัน
ก็ ก็มารวมๆกันเลยคนเก่าๆเนาะ
เนาะ ได้เรียนมาตั้งสองพันห้าร้อยสิบหกกันนี่โอ้ครับเชิญครับ